สวัสดีอีกครั้งนะครับนักศึกษาและก็ท่านที่สนใจนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยต่อเนื่องนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมที่เราใช้นะครับในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นั่นเองนะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ก็คือ Google Meet นี่ Google Meet นะครับ Google Meet คืออะไรนะครับ Google Meet ก็เป็นโปรแกรมอยู่ในชุด G Suite ของ Google นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับจำเป็นจะต้องเป็นลักษณะขององค์กร หรือว่าทางธุรกิจถึงจะใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยจะต้องลงทะเบียนก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักนิดนึงนะครับ ถึงจะใช้งานได้เต็มที่ผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้โปรแกรม Hangout นะครับหรือว่า Duo มากกว่า แต่ Meet นี่มีลักษณะของการประชุมมากกว่านะครับ นี่นะครับ Meet ก็จะเป็นเรื่องของการประชุมนะเขาบอกว่า Premium Video Meeting now <laughs> free for everyone ช่วงนี้ฟรีก่อน ช่วงนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะครับ แต่ก็ยังยืนยันว่าใช้ถ้าใช้เป็นขององค์กรด้วยกันเนี่ยก็จะได้รับฟังก์ชันที่ครบนะครับ เวลา Meet ทำยังไงนะครับ ดูนะครับ โอเค Google Meet นะครับ ก็จะปกตินะครับ เวลาเราจะเข้าแอปพลิเคชันของ Google เนี่ยเราจะไปอยู่ เราจะคลิกตรงปุ่มด้านบนนี้ใช่ไหมครับ คลิกลงมาดูปั๊บจะมีแอปพลิเคชันมากมายให้เราเลือกนะครับ สังเกตว่าไม่มี Meet นะครับ นี่ผมเป็น Account แบบธรรมดาชาวบ้านนะครับ <laughs> Account ธรรมดาทั่วไปไม่มี Meet แต่จะมี Hangout ให้แทนเห็นไหมครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันก็คุยได้เหมือนกัน แต่ Meet เนี่ยจะเป็นกิจลักษณะมากกว่า ถ้าเราจะใช้โปรแกรม Meet เราจะต้องคลิกที่ More from Google เหมือนเดิม แล้วก็ไปเลือกนะครับ ให้ดูเลยดีกว่านะครับ ว่าเลือกแล้วจะเป็นยังไง Google Meet อยู่ไหนนะอ่ะอยู่นี่นะครับ คลิกปั๊บนี่เขาจะบอกเลยว่านี่เห็นไหมครับ ถ้าท่านต้องการใช้ Meet นะ ท่านจะต้อง <laughs> contact sale <laughs> get start นะครับ ก็คือเขาก็จะเป็นเรื่องของ business นิดหนึ่งนะครับเอาลองดูนะครับเขาก็จะบอกเราก็จะถามเราว่าเราองค์กรเราอะไรยังไงเท่าไหร่เอา เริ่มยุ่งละเริ่มยุ่งละนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตข้ามตัวนี้ไปนะครับ สรุปว่า Google Meet เนี่ยเวลาเราจะใช้เราจะต้องมี Account ขององค์กรนะครับ Account องค์กรเช่นอะไรกันเนี่ยลองใช้เลยนะครับ เป็น CRRU ครับ ผมไม่ใช้ Account ของ CRRU ของผมนะครับใช้นี้แล้วกัน Faculty of Education นะครับ สังเกตนะครับ เปลี่ยนรูปตรงนี้แล้วนะ ตอนนี้เป็น Account ของ คณะแล้วนะครับ คลิกที่แอป Google เหมือนเดิม จะสังเกตว่ามี Meet โผล่มาแล้วตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ มี Meet โผล่มาแล้วนะครับ ก็คลิกใช้เลยครับ คลิกกด Meet นี่ ก็จะขึ้น Meet มานะครับ หลักการก็ง่ายๆครับ เราก็เข้าร่วมหรือเริ่มการประชุม มีรายการนัดหมายไหมก็ขึ้นมา ก็คลิกเข้าร่วมปั๊บนะครับ ป้อนรหัสการประชุมเออนะครับ หรือชื่อเล่น เราก็ ถ้าเราจะเริ่มเองนะครับ ให้เราเว้นว่างไว้นะ เว้นว่างไว้นะครับ ก็เราต้องการจะเป็นคนเริ่มนะครับ ก็คือเราจะเป็น host นั่นเอง ตรงนี้สังเกตว่าเราไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมอะไรลงมาเลยนะครับ ใช้บนเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย ต่อไปนะครับ ต่อไปมาเข้าร่วม นี่ก็กำลังเริ่มทำงาน ก็ปรับนี่เขาก็จะเชื่อมต่อเสียง เชื่อมต่อภาพให้อัตโนมัตินะครับ เราก็เช็คได้เห็นไหมครับ ถ้าลำโพงอุปกรณ์ของเรามันไม่มีเสียง มัน เสียงไม่ดังไมค์ไม่ออกนะครับ ภาพไม่มีก็ต้องคลิกที่การตั้งค่าเห็นไหมครับ ก็ปรับเห็นไหมฮะ แล้วก็ปรับได้ ทดสอบได้ นี่ นี่แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ วิดีโอโอเคไหมเห็นไหมครับ เปลี่ยนได้เห็นไหมครับ ความละเอียด ปรับได้นี่ ผมเปลี่ยนเป็นความละเอียดสูงไปเลยนะครับ เมื่อกี้วิดีโอไม่ชัด เออ สมมุตินะ เสร็จสิ้นปั๊บนี่ วิดีโอก็ความละเอียดสูงก็ไม่ได้ชัดขึ้นเท่าไหร่นะ นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าการประชุมพร้อมแล้ว เอาเลยนะ เวลาทำอย่างไรทำอย่างไรถึงจะเข้าร่วมการประชุมนี้ได้นะครับ เราก็ต้องนะครับ เราก็ต้อง นี่ส่งลิงก์ตัวนี้ไปปึ๊บนี่นะครับ คือการประชุมของเรา ลิงก์ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ meet google dot com ตัวนี้นะครับ สมมติจะเข้าร่วมปั๊บนี่ก็คลิกเข้าร่วมเลยนะครับ เขาก็จะมีขึ้นมาเลยว่าเพิ่มคนอื่นๆ เพิ่มอย่างไรนะครับ ก็คัดลอกผู้คนเข้ามาได้เลยนะครับ คัดลอก คัดลอกข้อมูลการเข้าร่วมได้เลยนะครับ ว่าเราจะให้ใครมาเข้าร่วมบ้าง เราก็จะ copy ตัวนี้เนี่ยโค้ดตัวนี้นะครับ meet google dot com แล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับ เข้าไป หรือจะคัดลอก ข้อมูลก็ได้ การเข้าร่วมก็ได้นะครับ หรือจะเพิ่มบุคคลก็ได้นะ เพิ่มบุคคลก็เชิญได้นะเชิญได้ เชิญใครล่ะ นะผมลองเชิญ เชิญตัวเองนะครับ บี อาร์ วิชิต อ่าแบบนี้ ปุ๊บนี่ลองก็ส่งอีเมลไปเชิญนะครับส่งอีเมลไปเชิญ เพิ่มชื่อในการติดต่อปั๊บ นี่ ก็ส่งอีเมลไปนะครับแบบนี้ก็เชิญหรือไม่ก็ Copy ลิงก์เมื่อกี้ไปก็ได้นะครับวิธีการก็มีตั้งหลายๆแบบนะครับพอส่งคำเชิญแล้วเป็นยังไงนะลองดูสิ นะผมขอเปลี่ยน layout นิดนึงนะ layout ปรับได้นะครับ นี่ก็เป็นแถบด้านข้าง หรือว่าจะเป็นแบบ มีคนเยอะๆตอนนี้ผมมีอยู่คนเดียวนะก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอ่ะเหมือนเดิม ผมก็จะกลับไปที่ ตัวโทรศัพท์ของผมนะครับ ตัวนี้เวลาเชิญเนี่ยก็จะเป็นลิงก์เข้าไปนะครับหรือเราอาจจะไปโหลดโปรแกรมนะครับ Meet มาเนี่ยโหลดมาเรียบร้อยแล้วครับแอป Meet นะอยู่ในโทรศัพท์นะครับ มาเลยตรงนี้ Meet ปั๊บตัวนี้ยังไม่ได้จอยนะครับก็คือเข้ามาเป็นแอป Meet นะครับในโทรศัพท์ นะครับ แล้วก็อาจจะต้องกรอกนะครับ meeting code นะครับหรือว่า nickname นะครับ nickname คืออะไรนะครับ meeting code ก็ อยู่ตรงนี้ J G W F M F V อันนี้นะครับ ลองดูว่าจะคลิปบอร์ดได้ไหม ปึ๊บ เอ๊ะ นี่นะครับ อ่ะพิมพ์ เนี่ย Join Meeting ปึ๊บ มาแล้วนะครับมาแล้ว นี่ก็จะเป็นตัวผม อ่าตอนนี้เสียงก็จะ สะท้อนกันเดี๋ยวผมขอปิดเสียงนี้แป๊บหนึ่ง อ่าไมโครโฟน off ก่อนนะครับ เสียงปิดละนะครับ โอเค ก็เราสามารถเปิดปิดเสียงได้นะครับปกติ แต่เสียงนี้อาจจะกล้องสะท้อนนิดนึงพอดีว่า โทรศัพท์ผมอยู่ใกล้ลำโพง นี่ครับเนี่ยสลับได้เป็นปกติเลยนะครับ ปิดเสียงนิดนึงนะครับ จะได้ เสียงไม่ตีกันนะฮะเสียงไม่ตีกัน ก็สามารถคุยได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำเสนอได้เหมือนกันนี่นำเสนอทันทีคลิกปั๊บนำเสนอนำเสนออะไรล่ะ แท็บโครมทั้งหน้าจอนะครับ หรือว่าเป็นหน้าต่างไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ปกติก็นำเสนอง่ายๆก็ทั้งหน้าจอนะครับ เขาก็จะ เนี่ยเขาให้เลือกจอไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ share screen ได้ตามปกตินี่คือการใช้ง่ายๆนะครับ ของตัวนี้ ซึ่งก็จะมีตัวเพิ่มเติมนะครับ เช่นนี่ตัวนี้สำคัญนะครับ พวกนี้ลองไปเล่นได้นะครับ ตัวที่สำคัญอีกตัวก็คือบันทึกการประชุมนั่นเอง ตัวนี้นะครับ ลองคลิกบันทึกการประชุมดู คลิกปุ๊บ ก็จะขอความยินยอมนิดนึงก็ยอมรับนะครับ สังเกตว่าตัว Meet เนี่ยเขาจะไม่ถาม password อะไรเยอะนะครับ ก็เข้ามาได้เลยเพราะอะไรครับ เพราะว่า security จำได้ไหมครับ security ของตัว Google เนี่ยเขาจะล็อกมาตั้งแต่ผู้ใช้งานแล้ว คือเราต้องเปลี่ยนเราต้องมีรหัสบัญชีของ Google ก่อนก็ถึงจะให้เราใช้งานได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือจะใช้ Meet ให้ดีเนี่ยอาจจะต้องล็อกอิน เป็น c r i u dot a c dot t h หรือว่าอีเมลขององค์กรนะครับถึงจะดีอันนี้เราก็ทำการบันทึกอยู่นะครับ บันทึกเสร็จปั๊บนะ เลิกละพอละหยุดบันทึกปึ๊บนี่นะครับเขาจะบอกว่า ระบบจะบันทึกสิ่งนี้ไว้ใน Drive ด้วยนะบันทึกเมื่อปกติเวลาใช้พวก Zoom เนี่ย เขาก็จะบันทึกไว้ใน local ก็คือบันทึกไว้ในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แต่ถ้าเราใช้ Meet เนี่ยเขาจะบันทึกไว้ในตัว Drive เลยนะครับ หยุดบันทึก โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ หยุดบันทึกเสร็จปุ๊บ ก็จะถูกบันทึกลงไปใน Google Drive ของเรานะครับ นี่ระบบจะเก็บสีบันทึกไว้ใน Google Drive อาจจะต้องรอประมวลผลนิดนึงนะครับ ผมเคยบันทึกเสร็จปุ๊บ รีบวิ่งเข้าไปดูใน Google Drive ปรากฏยังไม่มี ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงจะมีไฟล์ขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราอยากจะหยุดการประชุมนะครับ ก็ ปิด นะครับ ปิดการประชุมแค่นี้เองออกจากการประชุมนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ก็เป็นการใช้ Google Meet แบบง่ายๆ นั่นเองนะครับกลับไปดูสักนิดนึงเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกว่า ไฟล์อยู่ไหนวะนะครับ ไฟล์อยู่ไหนเอ่ยนะ ไฟล์ก็อยู่ใน Drive นะครับ นี่เห็นไหมครับ Drive ก็จะเขียนว่า Meet Recording เห็นไหมครับ ตรงนี้ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็จะปรากฏนี่ครับที่ เราได้อัดไว้นะครับ แล้วก็ สามารถดูได้สามารถดูได้นะครับ ที่เราที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับ ไฟล์ยังไม่ขึ้นนะครับก็ต้องใช้เวลาการประมวลผลที่หนึ่งอาจใช้เวลาประมาณ สิบนาทียี่สิบนาทีก็กลับเข้ามาดูใหม่ก็จะมีไฟล์ขึ้นมานะครับ เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์นี้ลงมาดูได้นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นโปรแกรม Meet นั่นเองนะครับ จะเห็นว่า Meet เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเน้นความเรียบง่ายนะครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่มี background ไม่มีหน้าเนียนอะไรนะครับ แต่ก็ใช้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะเสถียรนิ่งสำหรับการใช้งานในองค์กรนะครับ ข้อจำกัดของเขาคือต้องใช้งานในองค์กรเนาะ แต่ว่าส่วนอื่นๆนี่ก็ดีนะครับ ก็คือตัว Meet เองเนี่ยสามารถรองรับผู้ใช้ได้เยอะแล้วก็ไม่มีการไม่มีการไม่ไม่มี limit นะครับ สี่สิบ นาทีเหมือนกับ Zoom นะครับสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับสำหรับตัว Meet เอง ซึ่งตอนนี้ผมขอเข้าไปดูสักนิดนึงนะครับว่า Meet ปัจจุบันเนี่ยไงบ้างนะครับ Support เขาก็สามารถก็ support ได้นู่นนี่นั่นนะครับโอเคนะครับ ก็อยากจะลองฝากให้นักศึกษาลองไปเล่นดู ถ้าเป็นตัว Meet เนี่ยเวลาถ้าไปใช้กับโรงเรียนนะครับ ก็ต้องให้โรงเรียนเนี่ยมี Account ของ Google ด้วยนะครับ ก็คือเป็น Account Google ที่ทำความร่วมมือกับโรงเรียนนะครับ ถึงจะแจกนักเรียนได้ถึงจะใช้ Meet ได้ดีนะครับ เพราะว่า Meet เนี่ยไม่สามารถที่จะสมมุติว่าผมเปิด Meet จากของ CRRU ของราชภัฏเชียงรายเนี่ย ถ้ามีคนจาก Gmail ธรรมดาเข้ามาก็เข้าไม่ได้นะครับ เขาก็จะอยู่ในองค์กรเท่านั้น ยกเว้นแอดมินจะเปิดให้ แต่ปกติเขาก็จะจะล็อกไว้เพื่อความปลอดภัยของระบบนะครับ นี่ก็เป็นการใช้โปรแกรม Meet นะครับ สวัสดีครับ